สวัสดีครับ มาเที่ยวภูฏานกันต่อนะครับผมหลังจาก อี พี แรกเราพาไปเที่ยวแพโร และตอนนี้อยู่ที่เมืองพูนาคานะครับ ซึ่งจะอยู่ทางใต้ลงมาหน่อย ธรรมชาติก็เลยจะยังมีความเขียว แล้วก็อากาศก็จะไม่หนาวเท่าที่แพโรนะครับ สวยงามจริงๆ พาไปเที่ยวป้อมหรือว่า Fortress ที่ใหญ่ที่สุดด้วย และที่สำคัญ อี พี นี้จะพาไปเที่ยวทักซัง วัดถ้ำเสือที่ใครมาภูฏานก็ต้องไป และมีแต่คนพูดถึงนะครับว่าถ้ามาภูฏานไม่ได้ขึ้นทักซัง หรือว่าวัดถ้ำเสือ ถือว่ามาไม่ถึงครับ
วันนี้นะครับวันที่สามเราอยู่ที่พูนาคานะครับผม ที่พักของเราคือวิวสวยมากครับ ตอนเช้านี่คือแบบสุดๆ ที่นี่จะอุ่นกว่าที่แพโรนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ทางใต้กว่า มันก็เลยจะอากาศไม่หนาวมาก ตอนเช้าก็ประมาณ เก้า องศา ประมาณนี้นะครับ ตอนเช้ามีหมอก พระอาทิตย์ขึ้น โคตรดี นะครับ มาที่วัดนะครับผม ชื่อชิมิลคัง ชื่อวัดภาษาไทยอะไรนะครับ
ชวยะ Temple
คาวายะนะครับผม คือเขาจะมีเหมือน เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ พูด พูดว่าอะไรดีวะ เป็นรูปจูอะ
ศิวลึง
ศิวลึงเหรอครับ มันจะมีอีกคำหนึ่งของไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับอ่า
เออ
อะไรวะ
ไอ้ที่มันห้อยๆตรงนี้ใช่ไหมเออประหลัดที่
อ่าปลัดขิกเออปลัดขิกนะครับ มีปลัดขิกเต็มไปหมดเลยนะ ตอนที่คิงกับควีนของที่นี่นะครับ แต่งงานกัน หลังจากนั้นเขาก็ไม่มีลูกประมาณสามปีนะครับผม
สามปี
แล้วก็มาที่วัดนี้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีลูกนะครับ
นี่ชิมิ ลักคัง
ข้างล่างเขาก็เลยจะมีปลัดขิกขายเต็มเลยนะครับ ในช็อปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ป้อมที่พูนาคานะครับ เขาเรียกพูนาคาซงนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดบรรจบกันของแม่น้ำสองที่ก็คือแม่น้ำผู้หญิงกับแม่น้ำผู้ชายนะครับผม ของแม่น้ำผู้ชายที่เนี่ยจะไหลแรงกว่า แม่น้ำผู้หญิงก็จะช้ากว่า แล้วก็มาเจอกันนะครับ เป็นจุดสุดท้าย ที่พบกันก็จะอยู่ตรง พูนาคาซงตรงนี้นะฮะ ที่พูนาคาซงนั่นนะครับผมจะเป็นสถานที่สำคัญมากเพราะว่า king หรือว่ากษัตริย์ทุกคนเนี่ยจะต้องมาครองราชย์ขึ้นครองราชย์ใช้พิธีที่นี่นะครับ รวมถึงงานแต่งงานของราชวงศ์ทุกคนก็จะต้องมาใช้สถานที่นี้เหมือนกันนะครับผม ที่นี่มีอายุประมาณ สี่ร้อย ปีนะครับสำคัญมากนะครับของที่พูนาคาเขาบอกว่าเป็น fortress ที่ใหญ่ที่สุด เป็นซองที่ใหญ่ที่สุดของภูฏานด้วยนะครับ วัดนี้นะครับด้านในนะครับผมจะเข้าได้เฉพาะกษัตริย์แล้วก็ราชวงศ์นะครับผมแล้วก็พระที่เป็น head นะครับผมก็คือใช้สำหรับทำพิธีเวลาอาจจะเสร็จพิธีราชาภิเษกอะไรเงี้ยก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับผมแล้วเขาจะมีเป็นเหมือนอ่ามัมมี่ผู้ที่ค้นพบภูฏานนะครับผมก็จะอยู่ด้านในด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่แม่น้ำสองสายมาบรรจบกันก็คือแม่น้ำผู้ชายเขาจะเรียกว่าโปชูชูคือแม่น้ำนะครับในภาษาภูฏานนะครับผมส่วนแม่น้ำผู้หญิงเขาจะเรียกว่าโมชูโปผู้ชายโมผู้หญิงนะครับผมมาเจอกันตรงใต้ป้อมที่เป็นพูนาคาซองตรงนี้นะครับพามาวัดที่เก่าแก่ที่สุดในภูฏานนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับ ชื่อกิจูตะกัง นี่คือไซปรัสที่อายุ สี่ร้อย ปีนะครับ เป็นต้นไม้ประจำชาติเขา ในนี้จะมีต้นส้มมหัศจรรย์นะครับ คือจะมีลูกทั้งปีเลย ไม่ว่าที่ไหนจะไม่มีลูกในที่นี่เขาจะมีลูกใหม่มาเรื่อยๆตลอดทั้งปี เขาเรียกว่า Magic Orange Tree นี่คือแหล่งช้อปปิ้งที่เมืองพาโรนะครับ เป็นเหมือนเส้นถนนที่เหมือนเขาก็ขายของ มีของฝาก มีผ้าต่างๆ มีเสื้อผ้านะครับ ซึ่งคนที่นี่นะครับ ไกด์เขาบอกว่า เสื้อผ้าเนี่ย ถ้าเป็น Uniqlo นี่คือเป็นคน high class ใส่กันนะครับผม แล้วก็นอกนั้นจะเป็นเสื้อผ้าจากทางอินเดีย แล้วก็จีนนะครับ ส่วนใหญ่จะมาจากอินเดีย ซึ่ง อ่า พวกแบรนด์ต่างๆ หลาย ๆ อันก็จะเป็นแบบแบรนด์ก๊อปปี้นะครับผม อย่างเช่นพวก Nike Adidas อะไรเนี่ย ก็จะมาจากอินเดีย ซึ่งเป็นก๊อปปี้ของก๊อปนะครับ ที่นี่จะยังคงเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร รักษาวัฒนธรรมเดิมไว้ แล้วก็จะไม่ค่อยรับความเจริญเท่าไหร่ เพราะว่าเขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้ จริง ๆ แล้วประเทศเขา เขา เอ่อ เขาบอกว่าจริง ๆ เขามีทรัพยากรที่เยอะมากที่สามารถขายและทำให้ประเทศรวย แล้วก็ civilize กว่านี้ได้ แต่ว่ารัฐบาลแล้วก็คนที่อยู่ที่นี่เขาอยากให้เป็นเมืองที่สงบแบบนี้นะครับ ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คนที่นี่น่ารักนะครับผม เขาค่อนข้าง friendly แล้วก็เวลาคุยเวลาทักทายเขาก็จะยิ้มทักทายตอบนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปทักซังนะครับผม เป็นเขาเรียกว่า Tiger Nest เหมือนเป็นวัดถ้ำเสืออยู่ด้านบนเขานะครับ ซึ่งตรงนี้ประมาณเราอยู่ข้างล่างเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าเมตรจากน้ำทะเล ขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับ เขาบอกว่าใช้เวลาครึ่งทางเนี่ยชั่วโมงนิดๆ แล้วก็เดินจากครึ่งทางที่เราพักอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงที่ Tiger Nest นะครับผม
You want the lighter one?
นี่เราต้องใช้
You want the lighter one?
Yeah.
The lighter one.
ต้องใช้ไม้เท้านะครับในการขึ้นลงทักซัง ถ้ามาที่นี่นะครับผมสามารถขี่ม้าขึ้นไปได้ แต่ว่าก็ขึ้นไปได้แค่ครึ่งทางที่เราพักนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องเดินนะครับผมสามารถขี่ม้าขึ้นไปได้ถ้าเราต้องค่อยๆเดินกันนะครับ ยังไม่มีใครเหนื่อยเลยนะครับที่นี่ เขาจะมีเป็นคาเฟ่นะครับผม ครึ่งทางตรงนี้ สามารถนั่งพักได้เข้าห้องน้ำดื่มอะไรก่อนได้นะครับ คาเฟ่สวยมาก อยู่บนเขาพักแล้วเดินทางต่อนะครับผม ไปสู่ทักสัง ห้ากิโลแปลว่า safe journey safe way นะครับ เหมือนแบบให้เดินทางปลอดภัยอะไรอย่างนี้ ใกล้ถึงแล้ว สวยมาก นี่ จะถึงแล้ว อยากบอกว่า ขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่า คุ้มค่ากับการมาถึงมาก ขึ้นมาถึงด้านบนทักซังแล้วนะครับผม ซึ่งเราใช้เวลากันประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆ จากที่คาดกันไว้ก็คือ สอง ชั่วโมงครึ่ง ก็ใช้เวลากันไปนานพอสมควรนะครับ ด้านบนนี้สูง สามพัน กว่าเมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะ อากาศก็ค่อนข้างบางเบานิดนึง อาจจะต้อง หายใจ เพิ่มขึ้นเพราะว่าออกซิเจนจะน้อยลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระด้านบน แล้วก็ ใครที่นำของมา ถ้าโชคดีอาจจะเอามาปลุกเสกที่นี่ได้นะครับ ขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะครับ เขาห้ามเอามือถือ ห้ามเอากระเป๋า ห้ามเอาทุกอย่างขึ้นไปนะครับ ก็จากนี้ก็จะไม่สามารถ ใช้กล้องถ่ายได้นะครับผม เมื่อกี้ขึ้นไปวัดด้านในมาแล้วนะครับผม สวยงามมาก เขาจะมี พระพุทธรูป ที่เขานับถือก็คือ เป็นคนที่ค้นพบภูฏานแล้วก็สร้าง วัดนี้ Tiger Nest อันนี้ขึ้นมานะครับผม สวยงามดีนะครับ นี่เรากำลังจะเดิน ลงไปด้านล่าง เข้าวัดแล้วดูหน้าใสขึ้นปะเอาดีๆ ถึงข้างล่างแล้วครับผม ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะครับ ทางลงขึ้นแปดโมงลงมาถึงบ่ายสอง ไปหาข้าวกินกันได้ เดี๋ยวจะมาลองนะครับ เขาเรียกว่า hot stone bath นะครับผมก็คือ อาบน้ำ ในหิน ซึ่งเป็นเหมือนวัฒนธรรมของที่ภูฏานนะครับผม เขาจะเอาหินเนี่ยไปเผาไฟประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เผาเสร็จปั๊บเขาก็จะมาใส่ในน้ำให้เราอาบนะครับ อันนี้ นะครับ เขาก็บอกว่าจะช่วยเรื่อง อา อาการปวดต่างๆ ปวดหลังรวมถึงแร่ธาตุเนี่ยมันก็จะทำบำรุงผิวนะครับ ให้เรารู้สึกดีขึ้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองดูว่าเป็นยังไงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในนี้เขาจะใส่เป็นเหมือนเขาเรียกว่า medicine plant เหมือนเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เหมือนเป็นยาของเขานะครับ มาเล่นยิงธนูนะครับ กีฬายิงธนูของภูฏานเนี่ยจริงๆเป็นกีฬาประจำชาติเลยนะครับ แต่ว่า เขาบอกว่าจริงๆแล้วพอในโอลิมปิกก็ ยากเหมือนกันเพราะว่า equipment หรือว่าเครื่องมือที่ภูฏานก็ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นกีฬาที่แบบ ประจำชาติเลย ซึ่งมีให้เล่นทุกโรงแรมเลย นี่ครับ เวลายืนก็ต้องหันข้างแบบนี้นะครับ เพราะมันจะดึงได้กว้างกว่าแบบนี้ มาเที่ยวนะครับกลางคืนในภูฏานนะครับ คือเมืองเล็กมากนะ แต่เขาบอกว่าเอ้ยจริงๆที่นี่ก็มีแบบมีผับมีดิสโกเทคมีร้านคาราโอเกะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดึกๆนะครับ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มนิดๆคนก็จะเริ่มมาเยอะขึ้นนะครับผมเขาร้องเพลงไทยให้เรานะครับผม กองห้วยไร่มาสิว่าเข้าไปกันบ่ได้
It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Hey.
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ภูฏานนะครับผม เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มเมานิดนึงนะครับ ไปนอนแล้วนะครับ Good night ครับผม วันนี้เดินทางกลับแล้วนะครับผม หก วันในภูฏานก็แฮปปี้มาก ถือว่าเป็นประเทศที่ประทับใจสุดๆนะครับผม แล้วก็วิวดีมากนะครับ ประทับใจนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าอยากมาอีกนะ ถ้าให้มาก็มาอีก แล้วก็เป็นประเทศที่ผู้คนน่ารักนะครับผม friendly แล้วก็สวยงามสุดๆเลยครับผม ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับผม ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับผม ใครชอบก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย